บุญไม่จำเป็นที่จะต้อง หิ้วคู่สังฆทาน ไม่ต้องเอาเงินซื้อบุญหรอก ที่เขาเอาเงินถวายเอาปัจจัยถวายเอาสิ่งของถวายอันนั้นคนเขาเหลือเฟือแล้ว พอที่จะมีอยู่ช่วยเหลือจุนเจือกันไปอย่างหลวงปู่มั่นว่ามีแล้วค่อยเอามาให้ พอหรือยัง ถ้าพอแล้ว ค่อยเอามา หลวงปู่มั่นท่านไม่เคย ทำให้ใครกระทบกระเทือน ไม่ใช่เอาคำว่าบุญไปหลอกถ้าเป็นพระก็คอยแต่จะหลอกแต่สิ่งนั้นหลอกสิ่งนี้ว่าทำบุญสิ่งนั้นทำบุญสิ่งนี้มันได้บุญมาก ถ้าคนถึงพระรัตนตรัยแล้วไม่ต้องเชื้อเชิญ เขามีเหตุผลอะไรเขาจะทำของเขาเอง ยิ่งคนถึงพระรัตนตรัยด้วยแล้วนี่ทำบุญไม่อั้น ไม่ต้องไปไหว้วานก็ได้ไม่ต้องขอร้องไม่ต้องบอกก็ได้ ทำยังไงที่เราชาวพุทธที่จะเข้าถึงศาสนาเสียก่อน